สวัสดีครับนักเรียนวันนี้คุณครูเจริญ ลีตน จะ สอนวิธีการทดสอบปั๊มแบบ วี อี บนเครื่องทดสอบ Sexel Model สิบห้า เอ็น พี นะครับ หนึ่งมาเริ่มต้น นะครับ On Switch นะครับปั๊มก็จะทำงาน อ่าโอเคนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเราก็มาเลือกก๊อก นะครับนักเรียนเลือกก๊อกจากตำแหน่ง N เนี่ย สับไปตำแหน่ง Low นะครับแรงดันเพิ่มขึ้น นะครับหมุนขวาแรงดันเพิ่มขึ้น หมุนซ้ายแรงดันลดลง โอเคนะนี่คือ low pressure ที่เราปรับไว้โอเคนะครับ อ่า วันนี้เราจะอัดแรงดันเข้าไปในระบบ ดูนะ เห็นไหมครับ ฟีดปั๊มอยู่ข้างในโอเคเนาะจากนั้น ปั๊มเราหมุนทาง ขวา นะครับห้าร้อยกดสตาร์ท โอเค ปริมาณการฉีดก็จะ ฉีดนะครับ ภาพพอครับ อ่า ถ้าครบสองร้อยครั้งจะหยุดการทำงานเองอัตโนมัติ โอเคสองร้อยครั้งแล้วครับครบแล้ว นะก็ทำการเอียงหลอดแก้ว นะครับจากตรงนี้นะครับเอียง